คุณตาของความมือเสียงช้างของเจนี่นะที่นะนะนะ
เอากินเอา หนึ่งสอง
ไปยัง ถ่ายยังจำพี่อะไรนะพี่เบลพี่นี้ และ พี่ใด โอ้ยกินนะหานี่กินนะ
อุ้ย เออเหมาะเหมาะ เหมาะเหมาะอันนี้เหมาะ
เอา ยังอ่ะ
อยากไปดูช้างของจริงอ่ะ
ยัง หนึ่งสองสาม อืม
พาไปดูช้างของจริงหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่เขาเป็นช้างทำบุญพอลอดใต้ปุ๊บจะหยอดตู้ทำบุญแล้วจะมีเสียงร้อง
มีแค่เสียงเฉย
ไปดูดิเดินอยู่ด้านนู้นน่ะติดแม่น้ำ นครชัยศรีไปเลย กินนานี่มันเก่งนี่มัน
ปีนไปเรื่อย
มันจะปีนเขา
ไม่ต้องหยุด
พ่อบันทึกเป็นวิดีโอ เออ
ที่น่า พ่อรีบบันทึก
นู่น นู่นนะช้าง
ไปรูปไปไปรูปไปรูปคอยรูป
ที่น่าเดี๋ยวเราจะอัพลง ยูทูบ กัน
ยินยิน ยิน ยิน
ไม่เห็นดังเลยมันต้องดังไหมฮะ
ทำไมเขาต้องทำงั้นอ่ะ แค่เสียงดัง
ต้องดังวิววิววิวไม่เห็นดัง
เสียงดังเลย
มันจะดังวิ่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 งอ่ะถ้าถ้าอันนั้นนั่นนะ
เอาอะไร
แล้วแต่วัสดุเนี่ยถ้าหยอดตังค์ก็จะทำบุญ
ก็จะประพฤติตน พร้อมกับ ครอบครัวและคนรอบข้างก็จะบอกกล่าวแนะนำพร่ำสอน ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นปัจจัยคนละสิบยี่สิบ ร้อยสองร้อยที่ญาติโยมได้นำมาสร้าง ได้นำมาถวายได้มาติด
อะไรนะ
บันทึกเป็นวิดีโอใช่ปะ
ใช่ จะไปไปตรงนู้นเปล่าริมแม่น้ำเปล่า
เราต้องสวัสดีกัน นี่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในที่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 
วัด วัดวัดอะไรไปอ่านป้าย
วัดไร่ขิง
อ่า
วัดไร่ขิง นะคะเราจะมาขึ้นคันนี้นะคะอันนี้คือแขกรับเชิญนะคะชื่ออะไรแนะนำตัวชื่อจีน่า แต่ขึ้นไม่ได้นะคะไอ้ เอ้ยจีน่าช่วยพี่ด้วยจีน่าไม่
ไม่โกงกิน มีปัญญามอง
เรานะคะจะมาขึ้นในไหนอ่ะ
ที่
ขึ้นอันนี้
จะต้องช่วย
อันนี้เลยเหรอ
ไม่เอาเปรียบกันนี่คือปัญญา ที่เป็นประโยชน์ที่จะได้มาช่วยกันพัฒนาสังคมและประเทศชาติก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอีกครั้งผู้ที่ได้มาติดต้นผ้าป่าลอยฟ้า ลอยขึ้นไป
ยิน
สู่สวรรค์ ลอยขึ้นไปสู่พระนิพพาน ลอยเข้าไปสู่ความยิ่งใหญ่แก่สังคมและประเทศชาติ
กินนะ เอานี้
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ไปดูปลาเปล่าปลาเป็น
อยากไปดูปลา
ปลาเด็กไป
ไปดูปลา ไปไปดูปลากัน
ไม่ดังต้องวิ่งวิ่ง
ปลานะคะเราไปดูไปดูปลาค่ะไปดู
นู่นนู่นทางนู้น เบล ทางนู้น ป้าป้า
ทางนี้ทางนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย
ยินยินดูดิ นี่
อุ้ยน่ากลัวมากฟันเหรอสองซี่
เฮ้ยไปทางนู้น
เรานะคะจะไปกันเลย ร้อนมาก คือร้อนมากเลยค่ะแดดออกเยอะโคตรร้อนค่ะ ไปไปกันค่ะ เสียงช้าง ช้างอันนี้แน่นอนเลย ช้างมาของจริงมาก ต้องหยอดเหรียญก่อน
เฮ้ยปลาคาร์ฟเปิดแล้วไกด์ ไกด์
จีน่าจีน่า ไปดูตรงนั้นกัน
ไกด์เดินปลาคาร์ฟเปิดแล้ววะ ระวังนะไกด์แม่น้ำ <laughs> ตกไปคุณ โอ้โห ไหนไปไหนกันนะ
แข็งมากนะ ยี่สิบแต่มัน นี่ค่ะยี่สิบ
เอานี่ดีกว่านี่ดีกว่ากินนะเปลี่ยนเอานี้เออนะเอานี่นะ
จ้าได้ค่ะเปลี่ยนได้จ้ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมันไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเบลตามเข้าไปเดี๋ยวพ่อ เอาไป
สองนะคะ
เอาไป เดี๋ยวหล่นเราปิดไม่สนิทอ่ะตามเข้าไป
กินนะ
มันไปไม่รอนะ ไปไหนละ
ไปไม่รอเลย
กินนะ กินนะ
กิน
ไปเดินเดินไป ไกด์ไกด์ ไกด์มานี่มานี่ เบลมานี่มานี่ มานี่มานี่ นี่ไม่นี่เยอะ
เฮ้ย
ผมไม่พูดอะไรกันเลยอ่ะไม่พูดอะไรกันเลยเหรอ
เฮ้ย
อ่านี่ลงไปอย่างนี้นะ อ่าลงไป อีกหน่อยถ้าไปเที่ยวเมืองกาญนะอย่างนี้จะเยอะเขาไว้ทำเป็น adventure เวลาไปอยู่แพแม่น้ำ เออ โอ้อันนี้ไม่ไม่ไม่